แล้วนี่ยังไงอะเราคู่เราอะ
เออแล้วคุณยังไงน่ะคุณน่ะมดไปไหนอะ
อยู่ออสเตรเลียไม่ยอมกลับ ฉันติดต่อไปแล้วมันบอกไม่อะเราก็เลยได้คู่กันนี่ไง
ใช่เนาะแล้วแต่ปกติว่าเราจะเอ่อทำงานกันแค่แบบว่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างนี้นะ ไม่เคยมีโอกาสได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ร้องเพลงด้วยกันเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะนี่ความใฝ่ฝันเราเลยนะนะโฟร์มด
ทำไมแอบจับตัวตลอดเลยวะ มันจะดูไม่ดีนะ เอาจริงๆ อืมทำมาเป็นบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เร็วดี
สมัยสิบปีที่แล้วอ่ะไม่ใช่เพื่อนนะ
เกิดอะไรเนี่ย ทุกคนในฮอลล์อย่าไปฟังเขาครับ อะไรอะไร เรื่องอะไร
สิบปีที่แล้วไม่เห็นเลย ไม่เห็นบอกว่าโฟเราอยากเป็นเพื่อนโฟไม่เคยมี
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
อะ
อย่ามาพูดเลย
อะไรพูดมาสิ
อาจจะจะกอดก็กอดไปเถอะจะกอดก็กอดไปเถอะ
สิบปีที่แล้ว
โอ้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 ย